ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร ท่ามกลางขุนเขาที่ลายล้อม ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พรานป่าผู้หนึ่ง เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีประมาณ10 กว่าหลังคาเรือนเท่านั้น ชาวบ้านนอกจากจะทำไร่ อาชีพหลักๆก็คือหาของป่า ผู้ชายในหมู่บ้านเป็นพรานกันเสียเป็นส่วนใหญ่ สืบทอดวิชาพรานกันรุ่นสู่รุ่น เข้าป่าล่าสัตว์ หาสมุนไพรมาขายให้พ่อค้า เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ไงศักดิ์วันนี้ได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะไรเลยนะ เจอช้างป่างาดำเลยตามช้าง สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร พรานศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นพรานหนุ่มฝีมือดี สืบทอดวิชาพรานมาจากพ่อและลุง ทุกเช้าเขาจะออกไปสำรวจป่า ประมาณเที่ยงก็จะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน เขาวางปืนลงกับพื้นชาน แล้วนอนแผ่ลากับไม้กระดาน มองไปที่ยอดไม้ใหญ่ เขาเคยมีครอบครัว พ่อ แม่ น้อง แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเพียงอดีตไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เขาได้แต่นั่งนึกทบทวนถึงความหลัง เมื่อ5 ปีก่อนโน้น ศักดิ์เข้าป่ากับพรานเสิร์ชผู้เป็นพ่อ ศักดิ์ได้ไปเจอเสือโคร่ง2 ตัว แม่ของมันถูกนายพรานยิงตายมาหลายวันแล้ว ด้วยความสงสาร สองพ่อลูกจึงนำกลับมาเลี้ยงที่หมู่บ้าน มันเป็นสัตว์ที่ไม่เคยมีใครเลี้ยงมาก่อน ทุกคนจึงให้ความสนใจ โดยเฉพาะเด็กๆ ชอบมาเล่นกับเสือโคร่งน้อยทั้งสอง มันดูเชื่อง ไม่ดุร้ายเลย กระทั่งเวลาผ่านไปอีกประมาณ2 ปี ลูกเสือโคร่งเริ่มโตขึ้น มันเริ่มเรียนรู้ที่จะล่าเหยื่อของมันด้วยตัวเอง สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มหาย บ่อยครั้งเข้าชาวบ้านเริ่มทำรั้วมิดชิดขึ้น ต่อมาก็เป็นชาวบ้านซะเองที่หายตัวไป และถูกพบเป็นศพกลางป่า สภาพศพถูกกินจนเหลือแต่ซาก ชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเสือ แต่คงเป็นเสือต่างถิ่น เพราะเสือ2 ตัวที่พรานเสือเลี้ยงไว้มันเชื่องมาก ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ มันเป็นเสือพวกนั้นที่ไอ้เสือมันเลี้ยงไว้ ยายจำว่าเสียงดัง หลังจากที่มีชาวบ้านหายตัวไปเป็นคนที่สอง แกเป็นคนปากอยู่ไม่สุขชอบนินทาบ้านนั้นให้บ้านนี้ ชอบนินทาบ้านนี้ให้บ้านนั้นฟังประจำ คำพูดของแกมาจากความรู้สึกล้วนๆจึงไม่ค่อยมีใครเชื่อน้ำลายของแกสักเท่าไหร่ จริงเลยยาย ฉันดูแล้วมันไม่ดูร้ายอะไรเลยนี่ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น จริงสิวะ ข้าออกมากลางดึก เจอจะจะเลย เจอมันสองตัวกำลังลากไอ้แมนเข้าป่าใช่ไหม ไม่ใช่ มันกำลังกินไอ้แมน ไม่ใช่ งั้นเจออะไรล่ะยาย ไม่เจออะไร แต่ข้าได้ยินเสียงนะโว้ย เสียงเสือใช่ไหม ใช่ และข้าก็ได้ยินเสียงไอ้แมนด้วย ข้ามั่นใจต้องเป็นมันสองตัวแน่ๆ ชาวบ้านคนอื่น ไม่ค่อยมีใครอยากจะเชื่อยายแจม เพราะแกเป็นคนพูดไปเรื่อย จะมีก็เพียงพรานเสิร์ชเท่านั้น ที่สนใจในคำพูดของยายแจม เขาจึงแอบดูพฤติการของเสือทั้งสอง และเสือทั้งสองดูจะแสนรู้ มันรู้ว่าพรานเสิร์ชกำลังตามดูมันอยู่ ไม่ไว้ใจมันทั้งสองอีกต่อไป ยายแจ่มว่างั้นเลยพ่อ ใช่ วันนี้อย่าให้มันหลุดไปได้อีกนะ แล้วแม่ล่ะพ่อ ไปเก็บผักป่าก็ไปสนท้ายไร่โน่น วันนั้นพรานเสิร์ชเข้าป่ากับศักดิ์แต่เช้ามืด สายหน่อยทั้งสองก็ได้หมูป่าตัวเคืองมาตัวหนึ่ง ศักดิ์วางลงที่ลานหน้าบ้าน มองหาผู้เป็นแม่กับน้อง แต่ก็ไม่พบเลย มองหาคนในหมู่บ้าน ก็ดูจะไม่มีใครอยู่เลย พ่อ เสือมันหายไปแล้ว ศักดิ์ตะโกนบอก ผู้เป็นพ่อรีบวิ่งไปดู พบเพียงความว่างเปล่า มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย คอกที่ศักดิ์ทำไว้ก็ยังอยู่ดี ไม่มีร่องรอยอะไรบ่งบอกเลยว่ามันหนีไปแล้ว ก็พอดีขณะนั้นมีเด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านมา ไอ้จุก คนในหมู่บ้านไปไหนกันหมดวะ พรานเสิร์ชร้องถามขึ้น ไอ้จุกที่วิ่งมากำเบรกอย่างแรง จนไฟ ABS แสดงที่หน้าจอ ทางโน้นจ้า ไอ้จุกชี้ไปข้างหลัง มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า เสือกัดคนตายอีกแล้วจ้า เอ็งพาข้าไปดูหน่อยเร็ว ไอ้จุกจึงวิ่งนำไป พรานเสิร์ชกับศักดิ์ตามมาติดๆไอ้จุกพาทั้งสองมาที่ป่าท้ายหมู่บ้าน และพบเข้ากับชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ที่กำลังยืนมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ พอเข้าไปถึงเขาก็รู้ว่าที่ชาวบ้านมุงดูกันอยู่นั้น คือศพของใครบางคน หลบหน่อยหลบหน่อย พรานเสือตรงเข้าไปใกล้ๆเขารู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าบอกแล้ว มันเป็นเสือที่ไอเสือเลี้ยงไว้ ยายจำว่าเสียงดัง ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มเชื่อคำของแกบ้างแล้ว เพราะมีคนเห็นจริงๆว่าเป็นมันสองตัว ผมจะไปจัดการมัน สักว่าเล่ลุกขึ้น กำลังจะวิ่งออกไป อินผู้เป็นลุงล้างเขาไว้ ใจเย็นๆอย่าพีพล้ำหน้า ถ้าไปตอนนี้อาจจะช่วยไอ้สนทัน มันกำลังโดนตลบหลัง สักว่าเลยวิ่งออกไปทันที ไม่สนใจว่าใครจะลังไว้อีกแล้ว ข้าตามเอง พรานเสือจึงวิ่งตามลูกชายออกไป ศักวิ่งออกนำผู้เป็นพ่อ ราวกับว่าเขารู้ว่ามันไปทางไหน พรานเสือรู้ดีว่าลูกชายแกลอยได้อย่างแม่นยำ เขาสังเกตเห็นรอยเลือดที่ถูกลากไปกับยอดไม้ มันคงได้รับบาดเจ็บอยู่แน่ๆ พอมาถึงป่ากฤษณา ศักหยุดนิ่งจนผู้เป็นพ่อตามมาทัน อะไร ดูนี่สิครับ ศักชี้ให้ดูรอยเลือดกองหนึ่งแต่ไม่มีร่องรอยอื่นของเจ้าของเลย ของไอ้สนหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับไม่มีร่องรอยอะไรให้วิเคราะห์ได้เลย แต่มันแยกเป็นสองทางครับ งั้นพ่อไปทางนี้เองไปทางนั้น ว่าแล้วพรานเสิร์ชก็แยกตัวออกไปทันที ศักดิ์ถือปืนแก๊ปแยกตัวออกไปอีกทาง เขาเดินไปตามด่านสัตว์เล็กๆสักพักก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้ลู่เหมือนมีอะไรเดินผ่านพุ่มไม้ แล้วไม้ก็ดีดกลับไปอยู่ในสภาพเดิม พอตามไป จนไปถึงต้นอลางขนาดใหญ่ กำลังออกดอกเหลืองสะพรั่ง มีอะไรบางอย่าง ลับๆล่อๆอยู่หลังต้นไม้ ออกมานะอย่าแอบโว้ย ศักดิ์ประกาศก้อง เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากเป้าหมาย เขาจึงก้าวเข้าไปที่ต้นไม้พอไปถึง กลับมีร่างร่างหนึ่งกระโดดพรวดออกมาทางด้านหลัง ลายเหลืองสลับดำผ่านแวบศักดิ์หันปากกระบอกปืนกลับมาอย่างรวดเร็ว และเหนี่ยวไกออกไปทันที อย่ายิง ร่างนั้นลองขึ้น พอศักดิ์มองชัดๆกลับเป็นสนน้องชายของเขานั่นเอง ไอ้สน เอ็งมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ก็มาเมื่อกี้นี่เอง พี่ไม่ทันสังเกต เมื่อกี้ข้าเห็นเป็นเสือนะ เสือมันไปทางโน้นแล้ว นำข้าไปเร็ว วันนี้เราต้องได้ตัวมันสองตัว ทางนี้เลยพี่ชาย ว่าแล้วสนก็นำทางไปอีกทาง แต่เดินไปยังไม่ถึง19ด้วยซ้ำ ซัก เสียงเรียกมาจากทางด้านหลัง ศักดิ์หันกลับมาดูทันที เสียงปืนดังขึ้น ศักดิ์หลบเบี่ยงหนีวิถีกระสุน กระสุนนัดนั้นแล่นเข้ากลางหน้าผากของสนอย่างแม่นยำ กระเด็นพังลงเนินไปทันที กลิ้งเป็นลูกขนุน กระแทกเข้ากับต้นยางใหญ่เบื้องล่าง ซ้ำเร็ว พรานเสิร์ชตะโกนลั่น ร่างของสนที่นอนกองอยู่โคนต้นไม้ลุกขึ้น แล้วกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ศักดิ์เห็นเช่นนั้นหันปากกระบอกปืนไปทันที เสือลายลองลั่น มันทรุดลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง กระสุนของศักดิ์ถูกเบ้าตาซ้ายของมันอย่างจังเบอร์ ตาซ้ายของมันหลุดไปทั้งพวง พรานเสิร์ชวิ่งเข้ามาจะซ้ำอีกนาน เจ้าเสือหลายแสนรู้เพ่นหนีไปทันที บ้าเอ้ย หนีไปจนได้ พรานเสิร์ชสบถลั่น นี่มันอะไรกันพ่อ ไอ้สนทำไมเป็นเสือ นั่นมันไม่ใช่น้องแก ไอ้สนนอนตายอยู่ทางโน้น ฮะ นี่แสดงว่า ใช่ ไอ้สองตัวนั่นกลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว หลังจากที่ฝังศพสน พรานเสิร์ชกับศักดิ์ก็กลับมาที่หมู่บ้าน เสือทั้งสองหายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย พรานเสิร์ชเองก็หายตัวไป หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นได้ไม่นาน ไม่มีใครรู้ว่าพรานเสิร์ชหายตัวไปไหน ซัก ซัก เป็นเสียงเรียกของใครคนหนึ่ง พอเขาลืมตาตื่น มองไปรอบๆก็ไม่พบใคร5 ปีผ่านมาอีก ศักดิ์ได้ออกตามค้นหาเสือสมิงตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวของมันเลยแม้แต่น้อย แต่ขณะที่เขาเอางาช้างมาขายให้เสียยง เขาบังเอิญได้ยินเรื่องเรื่องหนึ่งเข้า จากพรานป่าที่เอาของมาขายเหมือนกัน พวกนั้นกำลังพูดคุยกันว่า ช่วงนี้กำลังมีเสือออกอาละวาดที่ป่าวาย มันฆ่านักสำรวจป่าไปหลายคนแล้ว จนมีคนตั้งค่าหัวของมันไว้สูงลิ่ว บางหมู่บ้านถูกพวกมันรังควานจนล้างไปเลย มันเป็นเสือขนาดใหญ่ ชาวบ้านเรียกมันว่าไอ้กูน เพราะนิ้วเท้าของมันหายไปนิ้วหนึ่ง ทั้งตาข้างหนึ่งของมันก็บอดอีกด้วย และเล่ากันต่อว่า มันเป็นเสือสมิง แปลงร่างเป็นคนได้ ศักดิ์จึงให้ความสนใจ ศักดิ์ถามคนกลุ่มนั้นอยู่นาน เสี่ยยงก็เดินเข้ามาสมทบด้วย ถ้าลือเอาหัวใจเสือสมิงมาได้นะ อั๊วจะให้ราคาอย่างงามทีเดียว เสี่ยยงเอ่ยขึ้น เสี่ยยงผู้นี้มีธุรกิจใหญ่ สามารถส่งออกสัตว์ป่าอย่างถูกกฎหมาย และรู้จักกับพรานศักดิ์เป็นอย่างดี พรานศักดิ์มาแต่ละครั้ง มีของดีหายากมาขายให้เป็นประจำ เสี่ยครับ เรื่องเงินผมไม่สนหรอกครับ เตรียมไว้ให้พร้อมก็แล้วกัน ศักดิ์หัวเราะฮือๆก่อนจะจากไป หรือจะไปไหน ไปล่าเสือสิครับ อย่าเพิ่งไป ว่าจะให้ลูกน้องไปส่ง ป่าวาย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในป่าลึก การเดินทางค่อนข้างลำบาก แต่ก็มีทางเกวียนที่รถสี่ล้อพอไปได้ มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ50หลัง ลายล้อมไปด้วยป่าไม้น้อยใหญ่ ขุนเขาใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ เดิมทีที่นี่เป็นป่าหวาย ชาวบ้านช่วยกันแผ้วทาง และสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้น หมู่บ้านแถบนี้มีอยู่หลายหมู่บ้าน ต่างก็อยู่กันอย่างสงบสุขตามอัตภาพ แต่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ มีเสือเข้ามาจับชาวบ้านไปกินหลายราย มันเหิมเกริมนาง ถึงขนาดมากินคนถึงบนบ้าน ผู้คนต่างก็เกิดความหวาดกลัว ตกค่ำก็ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านกันแล้ว มันคือเสือโคร่งขนาดใหญ่ และยิ่งตอกย้ำความกลัวของชาวบ้าน เมื่อรู้ว่ามันคือเสือสมิง ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ พรานผู้มีความแค้นต่อเสือสมิงลาย เขาเดินทางมาที่หมู่บ้านป่าวาย โดยมีลูกน้องของเสียยง2คนมาส่ง ชื่อไอ้ซองกับไอ้เหิน รถจี๊ปฝุ่นตลบมาตามทางเกวียนเล็กๆ สองข้างทางมีแต่ป่ากับป่า ขึ้นเขาลงห้วยกันอยู่3ชั่วโมงเต็มๆ ก่อนจะถึงหมู่บ้าน พวกเขาต้องผ่านต้นยางใหญ่ ซึ่งมีอยู่หลายต้นด้วยกัน มีกระทงเล็กๆวางอยู่รอบโคนต้น พอมาถึง นายสองถึงกับเหยียบเบรกตัวโกง อะไรกัน เดินหันดูทางบ้างสิแม่คุณ สองตะโกนแบบไม่จริงจังมากนางร่างนั้นเป็นร่างของหญิงสาว สวมชุดชาวเขาเก่าๆหน้าตาสะสวยเธอรีบเดินเข้าข้างทางทันที หลังจากที่สองออกรถไป ศักดิ์หันไปมองหญิงสาว เธอก็หันมามองด้วยสายตาชนิดหนึ่ง พอพ้นโค้งที่มีต้นไม้ใหญ่ ศักดิ์มองดูอีกทีเธอก็หายไปแล้ว คงเป็นคนมาจากถิ่นอื่นพราน สองเอ่ยขึ้น สวยดีว่าไหม ยิ้มให้ข้าด้วยโว้ย เหินกระยิม มันนั่งอยู่เบาะหลัง จ้องแทบไม่วางตา เอ็งสองคนระวังตัวให้ดีๆล่ะ ขากลับ ห้ามจอดรับนะโว้ย ศักดิ์เอ่ยดักไว้ ทำไมหรือปราณ ข้าเตือนเอ็งสองคนเฉยๆ ถ้าอยากกลับถึงบ้าน ห้ามจอด เข้าใจนะ ทั้งสองพยักหน้า แต่สีหน้ายิ้มๆ สองขับรถต่อโดยไม่สนใจอะไรอีก ไม่นานก็มาถึงหมู่บ้าน เขามาจอดที่บ้านหลังหนึ่ง หลังนี้แหละพราน ชายคนหนึ่งที่นอนอยู่บนชานบ้าน ถึงกับสะดุ้งตื่นลุกนั่ง คนนี้แหละครับพรานคง ระวังหน่อยนะครับ แกเป็นคนขี้เมา ศักดิ์พยักหน้ารับสั้นๆ คว้าเป้ และปืนลูกซองแฝดกระบอกหนึ่ง ก้าวลงไปจากรถ ชายคนที่สองบอกว่าคือพรานคง ดูแล้วมีอายุพอสมควร เป็นพรานฝีมือดีที่สุดในแถบนี้ พรานคง นี่ของฝากจากเสียนะ เหินยื่นขวด40ให้ขวดใหญ่ ดีดี นานๆทีเปลี่ยนรถซะบ้าง ฝากขอบคุณเสียด้วยนะ คนนี้พรานสั่ง เสียอยากให้พรานนำทางไปล่าเสือหน่อย เข้าใจแล้ว แล้วลูกน้องตัวดีของเสียหยงก็ขึ้นรถออกไป บีบแตรลั่นไปตลอดทาง จนพ้นเขตหมู่บ้าน กระทั่งไปถึงโค้งที่เจอหญิงสาว ทั้งสองเจอหญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ข้างทาง สองจอดรถทันที เหมือนไม่สนใจคำเตือนของศักดิ์เลย เหินกระโดดลงไปหาหญิงสาว น้องสาวจะไปไหนหรือจ๊ะ เธอยืนนิ่ง เหินเดินวนรอบตัวเธอ สำรวจแบบซีทีสแกน ละเอียดยิบ เฮ้ยสอง เขินด้วยโว้ย พาขึ้นรถเลย เหินจึงคว้าแขนเธอ พามานั่งที่เบาะข้างคนขับ เขาเองก็กระโดดขึ้นเบาะหน้า ประกบทันที เดี๋ยวพวกพี่พาไปส่งที่บ้านนะน้อง เธอหันมองดูคนทั้งสอง ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก พี่ๆทั้งสอง ไงจ๊ะน้อง เหินยื่นหน้าเข้าไปแนบชิด เธองับเข้าไปที่ต้นคอ เลือดทะลักแดงฉาน สองขับรถอยู่ตกใจเหยียบเบรกอย่างแรง เห็นหญิงสาวกลายร่างเป็นเสือคาตา เขาคว้าปืนสั้นขึ้นมาจะยิง เธอตะปบเข้าไปที่ข้อแขนข้างนั้นสุดแรง สองไงลังตกรถแล้วเปิดแนบเข้าป่าไปทันที สองวิ่งหนีแบบไม่รู้ทิศทาง รู้อย่างเดียวต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะวิ่งได้ แต่เท้าเจ้ากรรมก็ไปสะดุดกับรากไม้ หัวทิ่มตีลังกาคลุกฝุ่น พอเงยหน้าขึ้น พรานคงพาศักดิ์มาที่บ้านหลังหนึ่ง ห่างจากบ้านของแกประมาณ50 เมตร เป็นบ้านที่ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ หลังนี่แหละนาย พักได้ เจ้าของมันไม่อยู่แล้ว คงย้ายไปที่อื่นสินะ แต่ทำไมไม่เก็บข้าวของไปด้วย ศักดิ์มองขึ้นไปบนบ้าน ข้าวของยังอยู่ครบ เหมือนบ้านที่มีคนอยู่ทั่วไปเลย แต่พรานคงบอกว่าไม่อยู่แล้ว เปล่านาย มันถูกเสือฆ่าไปกิน เมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อนนี่เอง ตะวันขณะนั้นก็ใกล้จะตกดินแล้ว ใกล้ลับยอดไม้ลงไปทุกที ศักดิ์ก้าวขึ้นไปบนบ้าน ข้าวของยังอยู่ครบจริงๆ อาวุธอะไรก็ยังห้อยอยู่ข้างฝาบ้าน นี่พรานคง เรื่องเสือที่เข้ามาอาละวาดที่นี่ พรานคงเคยเจอมันไหม เคย มันเป็นเสือสมิงนะนาย มี2 ตัวด้วย เจอยังไง มาเป็นคนเลยนาย เป็นผู้หญิง แต่งตัวเหมือนชาวเขา ชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ได้แต่งตัวกันแบบนั้น ศักดิ์นึกถึงหญิงสาวคนนั้น ที่แต่งตัวด้วยชุดชาวเขาที่ทางโค้ง ระวังหน่อยนะนาย กลางคืนห้ามออกมาเดินเล่นเป็นอันขาดนะ ทำไม อย่าบอกนะว่าที่นี่หมาดุ ใช่นาย หมาไม่เท่าไหร่ แต่เสือดุเหมือนกันนะนาย ศักดิ์รับคำสั้นๆ พร้อมหัวเราะฮือๆ ค่ำคืนอันแสนเงียบเชียบ ชาวบ้านต่างก็เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำ ตกดึก ท้องฟ้ามีจันทร์กระจ่างฟ้า ลายล้อมไปด้วยดวงดาวน้อยใหญ่ พอมองไปรอบๆแล้ว มีเพียงเงาทะมึนสูงใหญ่ของต้นไม้และขุนเขาเท่านั้น หมาของชาวบ้านก็หลีกลี้หลบนอนกันอยู่ใต้ถุนบ้าน ไม่มีเพ่นพ่าน ไม่มีเสียงเห่าหอนกันเลย ราวกับมันกลัวอะไรบางอย่าง ศักดิ์นอนไม่หลับ ได้แต่นอนคิดว่า เสือจะโผล่มาอย่างที่พรานคงเตือนหรือเปล่า พอมองไปที่บ้านพรานคง แกดับไฟเงียบ คงนอนกันหมดแล้วนั่นเอง ศักดิ์หยิบลูกซองขึ้นมาเช็คดูความเรียบร้อย ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้แห้ง และกลิ่นสาบจางๆเข้าจมูกเมื่อลมพัดมา เขาคว้าลูกซองมาถือไว้ในมือ ทันใดเจ้าสิ่งนั้นก็แหวกตับหญ้าเข้ามา ตาต่อตา มันคงตกใจเหมือนกันจึงถอยร่นออกไปทันที แล้วศักดิ์ก็ถือลูกซองวิ่งตามออกไปข้างนอก เขาเดินออกมาที่ลานหน้าบ้าน และเดินไปตามทางในหมู่บ้าน จากแสงจันทร์ที่ส่องไปทั่วพงไพรนั้น ศักดิ์เห็นเงาวูบวาบของอะไรบางอย่าง โดยที่ศักดิ์ไม่รู้ตัว เสือลายย่องเข้ามาทางด้านหลัง ด้วยฝีเท้าที่เบาจนศักดิ์ไม่ทันสังเกต เพราะมัวแต่สนใจเงาวูบวาบในราวไพร ช่างรวดเร็วอะไรปานนั้น แค่วันแรกก็มาหาถึงที่แล้ว ศักดิ์นึกในใจ วินาทีนั้น เสือที่ย่องเข้ามามันกระโจนตะครุบศักดิ์ทันที ศักดิ์หันปากกระบอกลูกซองกลับมาอย่างรวดเร็ว กระสุนลูกโดดของศักดิ์แล่นเข้ากลางหน้าผากทะลุอกท้ายทอยรูเท่ากำปั้น และด้วยความรวดเร็ว เขาคว้ามีดที่เตรียมพร้อมตลอดเวลา แทงเข้าซอกขาหน้าของมัน ผ่าท้องเป็นทางยาวจนถึงซอกขาหลัง มันตกลงพื้น กระจายเกลื่อนทั้งขี้ทั้งไส้ คงเหม็นตลบอบอวนกันไปอีกหลายวัน เงาที่ศักดิ์เห็นวูบวาบในราวป่าก็หายไปแล้ว พรานคงได้ยินเสียงปืนรีบออกมาดูทันที พบซากเสือที่แทบจะเรียกได้ว่าชำแหละแล้ว แล้วชาวบ้านคนอื่นๆก็ตามมา โห นาย พรานคงถึงกับแปลกใจ ไม่เคยเห็นใครฆ่าเสือได้พิสดารขนาดนี้มาก่อน แค่เสือธรรมดาเอง ไม่ใช่เสือสมิง ศักดิ์พูดและเก็บมีดเข้าฝักตามเดิม พรานคงถึงกับกลืนน้ำลายฝืดๆ